เอาละครับสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะ
อ่าขอเรื่องแฮกเกอร์ก่อนเลยได้ไหมครับปุ๋ย
ได้ค่ะวันนี้เป็นประเด็นร้อนทีเดียวนะคะเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็มีการเปิดข้อมูลเรื่องของการไปแฮ็กเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการนู้นหน่วยงานราชการนี้นะคะล่าสุดวันนี้เองเนี่ยในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการแถลงจับหนึ่งในแฮกเกอร์
ครับ อืม อืม
ที่ก่อกวนเว็บไซต์เหล่านี้ได้แล้วนะคะเป็นผู้ต้องหาอายุประมาณสิบเก้าปีเองแล้วก็รับสารภาพด้วยนะคะ
อืม
ตำรวจก็บอกว่าอันนี้ก็มีการตรวจสอบกลับไปก็พบว่ามีไปเจอหลักฐานแล้วก็มีไปพบอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยก็ไปกันตรงนั้นก็เป็นการก็จะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปเชื่อมโยงกับใครก็จะตามไปตรวจสอบกันต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามในเรื่องของการแฮ็กเนี่ยวันนี้ก็ยังมีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะท่านปลัด
อืม
พงษ์ภานุเศวตรุนก็ไปเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะคะให้ดำเนินคดีเพราะว่าเว็บไซต์ของกระทรวงท่องเที่ยวก็โดนใช้งานไม่ได้เหมือนกัน
ครับ โดนด้วยนะ อืม
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลรุนแรงนะคะเพราะว่าไม่ได้นำข้อมูลสำคัญออกไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถใช้เว็บงานเอ่อเว็บไซต์ดังกล่าวได้ชั่วคราวแล้วก็อัปเดตข้อมูลก็ลำบากกระทบต่อสิทธิของประชาชนนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะพี่ยุทธพอมันมีข่าวเรื่องของการเข้าไปโจมตีไปแฮ็กข้อมูลเว็บไซต์นู้นเว็บไซต์นี้เอาข้อมูลเผยออกมาล่าสุดเนี่ยมีสหกรณ์ออมทรัพย์ของทบใช่ไหมคะที่มีการเปิดข้อมูลมาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
ในเรื่องของภาคการเงิน
เออ
เรากำลังจะใช้ระบบพร้อมเพย์กันในปีหน้าอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้คนก็ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านช่องทางโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้เยอะแยะเลยเอ๊ะอันนี้กลัวไหมว่ามันจะกระทบต่อความมั่นใจของคนนะคะก็พยายามถามไปที่สมาคมธนาคารไทยก็ได้คุยกับคุณนี้เลยค่ะคุณอาจวิเชียรเจริญนะคะท่านอยู่ธนาคารกสิกรแต่ว่า
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม ครับ
ท่านเป็นคณะทำงานในโครงการพร้อมเพย์ด้านการรักษาความปลอดภัย
อืม
ของสมาคมธนาคารไทยท่านก็ยอมรับบอกว่ากรณีนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าจะกระทบต่อความมั่นใจของประชาชนในการที่จะใช้ระบบพร้อมเพย์
ครับ อืม ครับ
แต่แต่นะคะยืนยันว่าระบบของธนาคารพาณิชย์เนี่ย มันมีระบบการป้องกันที่เข้มงวดเต็มที่
อืม
และเป็นคนละระบบ
ครับ
กับเว็บไซต์ทั่วไปของหน่วยงานราชการ
อ่า
อ่าจนตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือมีการกำกับดูแลใกล้ชิดเลยจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่จะเข้าไปถึงข้อมูลตรงนี้ ไอ้นี้มันมันมันให้ความมั่นใจได้ระดับหนึ่งทีเดียวว่ามันมันเกิดขึ้นได้ยากแต่ที่เขาห่วงคืออะไร
ครับ
ห่วงการใช้งานของประชาชนเพราะว่าถ้าจะใช้ระบบนี้เนี่ยบางคนใช้จาก
อืม
พี ซี
ครับ
บางคนใช้จากโทรศัพท์มือถือ
อืม
เขาบอกว่า บางทีเนี่ยมันจะมีข้อความแปลกๆมีเว็บไซต์แปลกๆเข้ามา
อืม ครับ
แล้วเราบางทีเราอยากจะแค่ เฮ้ยมันผ่านผ่านไปให้มันไปใช้งานได้เร็วๆอะไรเงี้ยก็กด
อืมอืม
โอเคโอเคยอมรับไปอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้เนี่ยมันจะเป็นการเปิดให้เหมือนกับเข้ามาเจาะข้อมูลของเราโดยที่ไม่รู้ตัว
อื ม
อืม ก็คือให้
เป็นเป็นภัยใกล้ตัวที่ต้องระวังเลย
ผู้ใช้งานเนี่ยต้องระวังเอ่อในส่วนของแบงก์เนี่ย อันนี้ไม่ต้องระวังเขาพยายามพยายามป้องกันให้อยู่แล้ว แต่คนใช้ประชาชนทั่วไปนี่แหละที่จะต้องระมัดระวัง
ครับ เอ๊ะพูดถึงพร้อมเพย์ครับปุ๋ยเห็นเห็นทางสรรพากรก็เตรียมจะคืนภาษีผ่านพร้อมเพย์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ภาษีปีภาษีเนี้ยค่ะ ที่เราจะจ่ายกันหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยนะคะ
ครับ
ใครที่ยื่นภาษีไว้เกิน แล้วไปขอลดหย่อนเนี่ย
อืม
ก็จะได้คืนผ่านทางระบบพร้อมเพย์ถ้าเรามีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้แล้ว
ครับ
เป็นการจ่ายตรงเข้าบัญชีเลยใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะคะพี่ยุทธ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ ก็เลยถามท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะคะท่านประสงค์พุทธเนศไปว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้คนที่ไม่ได้ทำพร้อมเพย์ไว้ล่ะจะทำยังไงอ่าก็บอกว่าถ้าไม่ได้ทำพร้อมเพย์ไว้ก็ยังเป็นการจ่ายเช็คให้เหมือนเดิม
อ่า ครับ จ่ายเช็คปกติ
แต่มันก็จะใช้เวลาที่ยาวกว่าพี่ยุทธประมาณเจ็ดวัน หรือว่ากี่วันก็แล้วแต่ตามที่เช็คจะถึงนะคะ
แต่ต้องรอ แต่ต้องรอนานกว่า
และที่สำคัญก็คือว่ามันมีภาระต้นทุนต่างๆตามมาที่จะต้องดำเนินการและท่านก็บอกว่าเชื่อไหมสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
มันมีเช็คคืนนะที่ส่งไปให้ประชาชนแต่ว่าไม่มีการมาขึ้นเงินน่ะ อยู่อีกประมาณ สามสี่ร้อยล้าน
อือหือ
อืมเนี่ยมันแต่ถ้าหากว่าใช้ระบบพร้อมเพย์เนี่ยมันตัดปัญหาตรงนี้ไปได้ไงคะพี่ยุทธ
ครับ อ่าถึงเลยนะ อ่า
อ่าถึงเลยถึงเลย
อ่าดีครับดีครับเอาละครับปุ๋ยไปดูเรื่องของตัวเลขส่งออกกันหน่อยดีไหมครับดีขึ้นไหมประกาศล่าสุดวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศมาเนี่ยเป็นตัวเลขของเดือนพฤศจิกายนนะคะปรากฏว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ยพลิกกลับมาเป็นบวกได้ถึงร้อยละ
ครับ
สิบจุดหนึ่งเก้าถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบเก้าเดือนทีเดียวนะคะ
อือหือ ครับ
เอ่อส่วนตัวเลขสิบเอ็ดเดือนตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกาเนี่ยปรากฏว่าลดลดลงนะคะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนตัวเลขทั้งปีเป็นยังไงตลอดทั้งปีห้าเก้าเนี่ยก็คาดว่าจะมีกรอบของการขยายตัวอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งถึงบวก
อืม
ศูนย์จุดสอง ค่ะพี่ยศก็เป็นผลมาจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มีการขยายตัวนะคะมีทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะการขยายไปยังสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สหภาพยุโรปก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็สถานการณ์ราคาน้ำมันที่เริ่มปรับตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้อะไรมันเริ่มเริ่มที่จะดีขึ้นส่วนปีหน้าก็คาดว่าการส่งออกจะอยู่ในกรอบประมาณ
อ่า
สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ยุทธคะ
ครับดีครับเพราะว่าประเมินด้วยว่ามันก็น่าจะดีกว่าที่เขามองกันว่าปีนี้จะติดลบนะครับไปปลายปีก็มีสัญญาณฟื้นแล้วก็น่าจะดีขึ้นอย่างชัดเจนในปีหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอา เอาละครับขอบคุณอย่างสูงเลยและเจอกันใหม่คุยกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับปุ๋ย
ปีหน้าเลยค่ะพี่ยุทธคะสวัสดีค่ะพี่ยุทธ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับคุณปุ๋ยมาที่นี่เผ่าจำรูนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม